รูเบน อโมริม ออกมาพูดถึงจังหวะดราม่าในเกมที่แมนยูเสมอเรอัลโซซิดาด 1-1 ในยูโรปาลีกนัดแรก โดยเฉพาะช็อตที่ดีเอโก้ ดาโลตัดสินใจไม่จ่ายบอลให้ราสมุส ฮอยลุนทั้งที่น่าจะเป็นโอกาสทองของทีม ช่วงหนึ่งของเกมดาโลหลุดไปถึงฝั่งขวาของกรอบเขตโทษขณะที่ฮอยลุนกำลังวิ่งทำทางเข้ามาในกรอบเขตโทษ แต่แบ็คขวาชาวโปรตุเกสกลับไม่จ่ายบอลเข้าไปให้จนทำให้ทีมพลาดโอกาสทองในการทำประตู และมีช็อตที่ฮอยลุนแสดงอาการหงุดหงิดออกมาให้เห็น อโมริมเปิดใจหลังเกม แน่นอนว่าเราสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้งแต่บางครั้งโอกาสดีๆเหล่านั้นมันไม่ได้ถูกนับในค่าประตูที่น่าจะเป็น เพราะสุดท้ายเราไม่ได้ยิงจากจังหวะนั้น เรามีจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่ดีหลายครั้งแต่ขาดบางอย่างไป ซึ่งบางอย่างที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลยโดยเฉพาะเกมแบบนี้ที่เราต้องการประตูเพื่อสร้างความแตกต่าง ผมเดาว่าดีเอโก้อาจจะไม่มั่นใจว่ารัสมุดอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบหรืออาจจะคิดว่าเขามีเวลามากพอจะตัดสินใจเอง แต่มันเป็นจังหวะที่ชัดเจนมาก รัสมุดทำได้ดีดาโลก็ทำได้ดีแต่มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุด แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเราต้องมองไปข้างหน้าลืมเรื่องนี้ไปและอย่ามามัวทะเลาะกันเอง แฟนผีคิดว่ายังไง ดาโลควรจ่ายหรือฮอยลุนควรเข้าใจ มาคุยกันหน่อย แฟนแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ